รับทรัพย์ก้อนโตแน่นอน
ยังมั่นใจคือเก่าเนาะค่ะ
ครับผมเพราะว่าเป็นเลขงามดี เลขกำลังดี ของงวดวันที่สิบหกนี่
ยามดีกำลังดี
ครับผมรับทรัพย์แน่นอน
ลอตเตอรี่นี่คันเพ้นผู้ใดเห็นนี่ให้ฟ้าวหยิบจับเลยแม่นบ่ค่ะ
ครับผมเจอที่ไหนฟาดเลยลอตเตอรี่รัฐบาลให้เอาชุด ห้าใบสามสิบล้านชุดสามใบสิบแปดล้านชุด สองใบสิบสองล้านชุดเดียวก็หกล้านรับทรัพย์ทันที
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี เนาะค่ะทางช่อง YouTube นะคะ และกับเพจ Facebook มลทกาญ พารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เนาะค่ะแอดนะคะก็จะมีตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายนะคะ อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ชัดเจนนะคะ มาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เพิ่นจะมั่นใจฟันให้นะคะ เม็ดเดียวตัวใดเดี๋ยวมาไปรับชมรับฟังนำกันเนาะค่ะแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะคะท่านผู้ชมแอดก็ขอกำลังใจจากท่านผู้ชมนะคะ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะและสำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่ยังบ่ทันได้กดติดตามและกดกระดิ่งก็อย่าลืมกดนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปตัวเลขแนวทางจากทางช่องเนาะค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจเข้ากลุ่มนะคะ เข้ากลุ่มฟรีแนวทางเนาะค่ะ ก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะดึงเข้ากลุ่มเนาะค่ะ สะดวกนะคะสะดวก แอดมาทางเบอร์โทรศัพท์นะคะ ก็ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เจ็ด สี่ ห้า ศูนย์ หก เก้า เนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะดึงเข้ากลุ่มนะคะ เพราะว่า วันเช้าวันที่สิบหกเนาะค่ะหรือว่าวันที่หนึ่งนะคะ บางครั้งเนาะค่ะมีตัวเลขลับนะคะ เลขหลุดมาเนาะค่ะมีสายด่วนนะคะ มาด่วนๆนะคะ แอดบอสามารถที่จะลงคลิปให้ได้แอดก็จะลงตัวเลขให้ในกลุ่มเนาะค่ะท่านใดที่อยากนะคะอยากเข้ากลุ่มนะคะ สนใจเข้ากลุ่มฟรีแนวทางสามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะดึงเข้ากลุ่มเนาะค่ะ ค่ะมาไปรับชมรับฟังนำกันเลยนะคะท่านผู้ชมว่า ตัวเลขอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นะคะ โค้งสุดท้ายเนาะค่ะเพิ่นฟันให้เม็ดเดียวตัวใดนะคะ อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่แอดมิน เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้เมื่อนี้โค้งสุดท้ายเนาะจ้ะ
ครับผมรับทรัพย์ก้อนโตเจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่ สิบหกพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
วันนี้วันที่สิบห้าก็ถือว่าโค้งสุดท้าย ตัวเลขของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นี่ เมื่อนี้ถือว่า ปล่อยเม็ดเดียวออกไปได้เลยบ่ค่ะ
ครับผม ก็ตัดจากชุดที่ผมเคยให้ เป็นหางเดียว
ให้หางเดียวสำหรับงบคนงบน้อยเนาะ
ครับผม ครับครับผมมั่นใจ คือแต่ว่าเฮากับกันไว้ แต่ว่าตามแนวทางผมให้ไปชุดเดียว แต่ว่า เอฟ ซี เฮาพี่แอดมินอยากลงทุนหลายชุด เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่ลอตเตอรี่รัฐบาลไทยเฮา
ค่ะ
เป็นตัวเลข ที่ผมยังมั่นใจอยู่คือเลขยาม ยามดีวันอังคารยามดีคือเลขห้า เลขเด่นของวันอังคารคือเลขหนึ่ง
เลขที่ยังมั่นใจก็คือเลขย่ามแม่นบ่ค่ะ
ครับผม หาหนึ่งหนึ่งหา สามตัวสามห้าหนึ่ง สามก็คือเลขวันเท่าแหละครับผมคืองวดวันที่สิบหกพฤษภาคมตรงกับวันอังคาร
ค่ะ
เอฟ ซี เฮาลงทุนเจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่รับทรัพย์ก้อนโตแน่นอน กระตัดออกหางเดียวก็คือหาหนึ่งผมยังมั่นใจอยู่ที่หาหนึ่งสามห้าหนึ่ง อ่าเป็นเลข กันไว้ก็คือศูนย์ห้ากับเก้าห้า
กันกันตัวกัน
ครับผม
แต่ว่าตัวมั่นใจก็คือสามห้าหนึ่งกับห้าหนึ่งกัน
ครับผม ครับผมกายลงทุนไปเลย ชุดเดียวหางเดียวก็คือสามห้าหนึ่งห้าหนึ่งตัดเลนอยู่ที่หาหนึ่ง ไม่ต้องกลับ
ค่ะ บ่ต้องกลับนำบ่ค่ะ
ครับผม ไม่ต้องกลับ สามตัวแตกไม่ต้องกลับ
ปาด
โค้งสุดท้ายงวดวันที่ สิบหกนี่
อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เพิ่นว่าสามตัวแตกไม่ต้องกลับ
รับทรัพย์ก้อนโตแน่นอน
ยังมั่นใจคือเก่าเนาะค่ะ
ครับผมเพราะว่าเป็นเลขง่ามดี เลขกำลังดี ของงวดวันที่สิบหกนี่
ยามดีกำลังดี
ครับผมรับทรัพย์แน่นอน
ลอตเตอรี่นี่คันเพ้นผู้ใดเห็นนี่ให้ฟ้าวหยิบจับเลยแม่นบ่ค่ะ
ครับผมเจอที่ไหนฟาดเลยลอตเตอรี่รัฐบาลให้เอาชุด ห้าใบสามสิบล้านชุดสามใบสิบแปดล้านชุด สองใบสิบสองล้านชุดเดียวก็หกล้านรับทรัพย์ทันที
ชุดรับทรัพย์ทันที
ครับผม ผมยังมั่นใจครับผมว่าหาหนึ่งหนึ่งหามาแน่นอนไม่ต้องกลับก็ได้ครับผม
เบอร์โทรนำแม่นบ่ค่ะแล้วไอ้สอง
ครับครับ
สองตัวที่อันที่อาจารย์อันกันไว้ให้มีตัวใดแน่ก็ค่ะ เขียนลงให้นำแน่
เอาเอาตัวกันนั่นบ่ครับผม
ค่ะ ที่สองชุดน่ะที่
ครับครับผมตัวกัน ศูนย์ห้าเก้าห้า
ค่ะ
คือคือ คือเบอร์โทรผมก็คือตัวแทนผมแหละครับผมผมจะให้ลงชื่อผมก็ได้หรือลงเบอร์โทรผมก็ได้คือเป็นตัวแทนของอ.ศักดิ์สิทธิ์
อ๋อค่ะ
อ.ศักดิ์สิทธิ์ คือนี่คือเป็นตัวแทนผม หมายเลขโทรนี่คือผมลง ทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ศูนย์หกสี่หกสามสี่แปดห้าเจ็ดแปดเป็นเบอร์โทรของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ครับผม ถูกต้องก็เป็น
ท่านใดสงสัยอยากโทรมาสอบถามเพิ่มเติมก็ได้เนาะค่ะ
ครับผม
หรือว่าอยากมีค่าน้ำชากาแฟก็โทรมาหาอาจารย์ได้โดยตรงเลยเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะ ฟันเน้นๆเม็ดเดียวตัวใดก็ค่ะ
หาหนึ่งครับผม
ห้าหนึ่งสามตัว
สามห้าหนึ่งบนล่างครับผมบ่ไปกลับก็ได้ จะไปกลับก็ว่าเป็นหยัง แต่ว่าตัวกันเขาก็ยังมีครับศูนย์ห้าครับเก้าห้า
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตัวที่ผมมั่นใจก็คือหาหนึ่งเจที่ไหนฟาดเลยแตกแน่
ตัวชุดมั่นใจนั่นปะค่ะ
ครับผม งวดก่อนผมให้ห้าหกหกห้า ให้งวดก่อนผมก็ให้ศูนย์หก รับทรัพย์เข้าตลอดครับผมแต่ว่างวดนี้ตัวเลขผมหน่อยลงหน่อยหางรับทรัพย์แน่นอนผมยิ่งมั่นใจผมยิ่ง มั่นใจ เจอที่ไหนปัดเลยแตกแน่
แห้งหน่อยก็เก่าเนาะค่ะ
ครับผม ลอตเตอรี่รัฐบาลให้เฮาเด้อ
เป็นแนวทางค่ะมากกับพานแม่นบ่ค่ะ
ครับครับครับผม
เพราะว่าอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์กะอันนี้ถือว่าเป็นเป็นตัวเลขนี่เป็นเลขคำนวณหรือว่าเลขจังไดค่ะ
ให้
อาจารย์
อ่าเป็นเลขงามครับผมเลขงามเลขคำนวณจากอ่าของวันที่สิบหก
อืม
สิบหกพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่เป็นเลขคำนวณคือคำนวณออกมาแล้วเลขหนึ่ง
ค่ะ
เด่นมากเลย เลขงามคือหาผมก็เลยจับชุดเป็นหาหนึ่งหนึ่งหากันเราภาษาบ้านเฮา
ค่ะ
แล้วก็เลขสามคือเลขวันอังคาร เป็นวันของแรงวันที่มีอิทธิพลในวันนั้น
ค่ะ ก็เลยได้จับมาใส่กันแม่นบ่ค่ะ
ครับผม ครับผม ก็มาจากสายดอน พุตา วัดกุฎแห่เฮาคือเรา
อืม
จุมศรีแต่ว่าผมออกมา ให้เน้นๆชุดเดียวคือห้าหนึ่งไม่ต้องกลับ
ก็คือเลขของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นี่ เป็นทั้งเลข ก็ถือว่าเป็นเลขย่ามเลขกำลังวันแล้วก็เป็นเลขแบบมาจากภูมิจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำก็คือมาร่วมกันแล้วให้เหลือตัวเดียวเม็ดเดียว
ครับผม ครับผม
อืมนี่นะคะ ตัวเลขมีที่มานะคะ ของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าการสิให้หลายหลายตัวอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ก็ว่ามันหลาย
ครับ
ก็เลยคัดให้เอาคือเอามาร่วมกันหมดแล้วก็คือให้เหลือเม็ดเดียวเท่านั้น
ครับผม ครับผม
แต่ว่าก็ล่องให้สำหรับผู้ที่ย่านอกหัก คือศูนย์ศูนย์ห้า ศูนย์ห้ากับเก้าห้า คือชุดกันอกหักเนาะ
ครับผม
แต่ว่าคันเน้นๆก็คือห้าหนึ่งแม่นบ่ค่ะ
ครับผมเจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่รับทรัพย์ก้อนโตหาหนึ่ง ฮะเห็นบ่พี่แอดมิน เอฟ ซี ห้องเห็นบ่เห็นเบิ่งคักคัก
โค้งสุดท้ายนะคะ
ครับผมงวดก่อนผมให้ห้าหกหกห้ายังมั่นใจคือเก่าครับผม
ค่ะอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์กะถ่ายคลิปเนาะค่ะ อาจารย์ไม่ยังจะฝากถึง เอฟ ซี บ่ค่ะ
อ่ากะให้ เอฟ ซี เฮาติดตามมลทกาญพารวยบ่ครับมลทกาญพารวย
ค่ะ
เออไปจะได้แนวทาง ไปรับทรัพย์ก้อนโตสุขภาพแข็งแรง รับทรัพย์งวดวันที่สิบหกนี่ทุกท่านก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าทุกท่านสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ชัดเจนนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่มาแบ่งปันตัวเลขแนวทาง เอฟ ซี ขอบคุณค่ะ